แนน วันนี้อยากกินไก่ต้มน้ำปลา
ได้เลยแต่ว่า
ทำให้หน่อย
อุปกรณ์มีเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะ
อ้าวจัดไป
โอเคไปเดี๋ยวแนนทำให้กิน
เอาไปดิ อันนี้ทำอะไรเนี่ย
เตรียมเครื่องต้มไก่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไก่ไปต้มน้ำปลาก่อน กระเทียมที่ทุบแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นพริกไทยนะคะ พริกไทยตำแบบไม่ต้องแหลกนะ
อ่าโอเค
ให้มันแบบ แตกๆนิดนึง
อ่า
รากผักชีค่ะ นี่เลย ใส่ลงไปนะคะ
อืม
แล้วก็ตะไคร้นะคะ นี่เลย เตรียมเครื่องเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน แล้วเราก็เอาไก่ใส่นะคะ ส่วนของสะโพกแล้วก็ส่วนของน่องไก่นะคะ
เออ
นี่เลยวางทับไปเลยค่ะ อึ๊บ อ่า นี่เลย
อ้าวใส่น้ำเปล่าเหรอนึกนึกว่าต้องใส่น้ำปลา
บ้า
อ้าว
แสดงว่าเข้าใจว่าต้องเอาน้ำปลาต้มใช่ปะ
ใช่
แล้วจะกินได้ไหมล่ะ
ก็ต้มน้ำปลาไม่ใช่เหรอ
เอาเดี๋ยวเราค่อยไปปรุงเครื่องทีหลัง น้ำปลาก็คือเราไปปรุง
อ๋อ
ไป ติดเตาให้หน่อย
โอเค
อ้าว
นะ ก่อนจะจุดเตาเนี่ยมันมีคำถามถามอย่างหนึ่ง
ถามว่า
จุดยังไง
เอา ไอ้นี่ก่อน หมุนก่อนข้างๆ เนี่ยแหละคนไม่เคยทำอะไรอ่ะอย่างเงี้ย
หมุน
งงไหม ไม่ใช่ มันจะมีไอ้ที่หมุนอยู่ อุ้ย
อ่า
นั่น ติดแล
โอ้เคทำไงต่อ
ว ยกหม้อมาใส่เลย เรียบร้อย สวยงามอร่ามแท้เลยตะลึงนี่เลยเราจะใส่อาชิโนโมโตะ
โอเค
อันนี้ก็คือสูตรตัวเองนะอุ้ยเยอะไปป่าวะดีนะคะ
อืม อ่า
เดี๋ยวเราจะต้องเติมน้ำอีก ฝาเขียวนะคะ
โอ้ สูตรไหนเนี่ย
ประมาณ หนึ่งทัพพี
อ่า
น้ำปลานะคะ
นี่แหละทีเด็ดเลยต้มน้ำปลา
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ ใส่ไปสักสาม
เออตอนแรกมันนึกว่าเขาต้องเอาแบบน้ำปลาต้มอย่างเดียวนะเนี่ย
อันนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาใส่หรือเปล่านะ แต่แนนใส่ มันนัวดีนะ เวลาใส่กับในกับข้าว
อ่า
นี่นะคะ ซีอิ๊วดำเราต้องใส่ แต่งกลิ่น แต่งสี ลูกพริก นี่เลย ตัดหวานนิดนึง พอ
แค่เนี้ย
พอปะ
มันจะหวานเหรอ
ก็ไม่ได้อยากให้มันหวาน
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปจิ้มซีฟู้ดไง
อ๋อโอเค
ระหว่างรอไก่สุกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดรอกันเลยค่ะทุกคน
อ่า
เราจะใส่นี่เลยนะคะ รากผักชีสามรากนะคะ ลงไปเลยค่ะ
อืม
แล้วก็กระเทียมนะคะ ประมาณสิบกลีบนะคะ
อืม
ใส่พริกลงไป
อ่า
เขาเรียกว่าพริกขี้หนูพริกสวน
ฮะ
พริกชี้ฟ้า พริกอะไร
มันก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร
เธอเนี่ยก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอะ
ให้คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกัน
<laughs> สรุปเขาเรียกพริกอะไร รู้ไหมว่าไม่ชอบตำอะไรแบบนี้เลยอะ
ทำไมอ่ะ
นางกลัวพริกเข้าตาเนี่ยไม่ชอบเนี่ยเคยเข้าแบบโดนเข้าตาแล้วมันแสบ
โอ้โหแสบมาก
แต่ไหนมีวิธีทำไงไม่ให้พริกเข้าตารู้ปะ
ทำยังไง
นี่
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีทางเข้าตาแน่นอน
แล้วเห็นไหมล่ะ
ฮะ
เห็นไหม
ไม่เห็น
เพื่อ
เดาเอา มันกลัวพริกเข้าตา เพื่ออะไรวะ
ไม่รู้
มองไม่เห็น เราจะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะเผื่อมันจะช่วยไม่ให้กระเด็น เมื่อก่อนหนักกว่านี้นะเวลาแม่ให้ตำอ่ะจะอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ว่าทำไมมันแบบไม่แหลกสักที เดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องกันในครกเลยอุ้ย
เอาแยะ ล่วงอีกแล้วผมอะวันเนี้ย
อีกนิดหนึ่งแถม <laughs> แล้วก็มะนาวนะคะ
อ่า
ทำไมมะนาวช่วงนี้แพงจังอะ
ลูกเท่าไหร่นะ
สามลูกยี่สิบอะตกลูกละประมาณเจ็ดบาท
โห อือหือเอ้ย แซ่บ
ต้องผสมน้ำเปล่านิดนึงช้อน เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เสร็จแล้วเหรอเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ
เอา
ขอเทเลยนะคะ
เอาเลย
น้ำจิ้มแบบเนี้ยมันไม่ใช่แบบซีฟู้ดจ๋านึกออกปะเขาเรียกว่าน้ำจิ้มแบบเปรี้ยวๆอะ
เดี๋ยวน้องมาชอบแบบนี้แหละแบบว่าพริกแบบคุกคิกคุกคิกหน่อย
เนาะ
ใช่
แล้วก็กินกับแบบพวกหัวหมูนึ่งอะไรเงี้ยไก่นึ่งอะไรเงี้ย
เออ อืม
ทีเด็ดเลยแล้วแต่งด้วยผักชีนะคะ
ทีเด็ด คันนี้ก็รอไก่
ใช่ค่ะแล้วไก่สุกไปกันเลย
อือฮึ
ว้ายไก่ต้มน้ำปลาฉัน
อ้าวมันเป็นไง
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูก่อนเดี๋ยวจะบอกว่า มีคนถามว่า MAM MOS ไฟเบอร์เอสเนี่ยดียังไง
อ่า
จะบอกว่าถ้าระบบภายในของเราดีนะคะลำไส้ของเราสะอาดส่งผลให้ผิวพรรณของเราเปล่งปลั่งแล้วก็ผิวพรรณดีด้วยนะคะทุกคนอันนี้คือเรื่องจริงนะคะที่อยากจะบอกและจะบอกว่าใครนะคะที่มีปัญหาตัวเล็กกินลงพุงนะคะไขมันสะสมนะคะหรือว่าแบบมีสัดส่วนเกินนะคะทุกคนตัวนี้ช่วยได้เลยนะคะตัวนี้เขามีตัวช่วยในเรื่องของขับไขมันนะคะแล้วก็ลดโซเดียมด้วยสำหรับใครที่ชอบกินเค็มชอบกินปลาร้าชอบกินส้มตำเหมือนแนนเนี่ยเอาไปลองเลยนะคะกินแค่ก่อนนอนนะคะหน้าก็จะไม่บวมตัวก็จะไม่บวมด้วยนะคะเพราะว่าเขามีสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการขับโซเดียมออกจากร่างกายของเรานะคะแล้วก็ใครที่มีคราบไขมันสะสมเป็นเวลานานนะคะมีพุงหมาน้อยหรือเป็นคนที่แบบกินลงพุงนะคะเอาไปลองตื่นมาหน้าท้องแบนราบนะคะไม่ว่าจะใส่ชุดไหนก็คือมั่นใจนะคะทุกคนแล้ววันนี้นะคะในคลิปนี้แนนจัดโปรโมชั่นให้นะคะสำหรับคนที่สนใจเม้นสนใจมาได้เลยนะคะเดี๋ยวแนนจะส่งโปรโมชั่นให้แบบจุกๆเลยค่ะทุกคน
อ่า อ่า โหต้องรีบต้องรีบหน่อยละ
ต้องรีบเลยนี่ดูเลย
เออไม่รีบไปดูไก่ด้วยตอนเนี้ย
อ่ะโอเค
เป็นไง
กินได้ยัง ไม่มันน่ากินไงก็เลยแบบว่าตกใจ
โอ้โห เฮ้ย
มันน่าจะเข้าเนื้อเยอะแล้วอะ
เฮ้ยสีดีสีดี
เออก่อนที่ตะวันจะตกดิน
เออ
เราหยิบออกมาเลยไหม
เอาเลยไหม
ปิดเลยนะปิดแก๊สเลยนะโอเค
โอเค ไป นี่โอ้โหเสร็จแล้วน่ากินมากเลยทุกคนดูดิโอ้โห น้ำลายไหลว่ะ
ไก่ต้มน้ำปลาอันนี้ต้องต้องบอกเลยว่าทำครั้งแรก
อ่ะเดี๋ยวลองดิ
เอาน่องเลยเนาะ
อ่ะ
น่องเลย
อืมมันร้อนอยู่อ่ะ
อ่ะลองชิม
ลองดิ
อยากจะถือน่องเลย
จิ้มแบบว่า
ร้อนมากเพิ่งออกมาจากเตา อุ้ยดูดิ
อื้อฮือ <coughs>
อร่อยไหม นี่ จิ้มน้ำจิ้มแบบเนี้ยเปรี้ยวๆอ่ะ อื้อหือ
อืม ฝีมือไม่ธรรมดา
อร่อยมาก
เออ
หืม
เฮ้ยอร่อยจริง
น้ำจิ้มอร่อยด้วย
อือฮึ
อุ้ยโอ
โอ้โฮ้
มันกินเลยน้ำชอบกินหนัง
จริงปะเนี่ยจะขออยู่แล้ว
ชอบกินเนื้อ
เป็นคนไม่ชอบกินหนังไก่
ถ้าเกิดหนังไก่ทอดอะกิน
บ้าเปล่านี่ของดีเลยนะนี่
อืม
อันนี้รากผักชีใช่ไหม
อืม
อื้อฮือ
นี่ อื้อหือมันเข้าในเนื้อข้างในอ่ะ
ใช่
เนี่ยต้องพริกสดแบบเนี้ย อืม อืมอร่อยจังวะ
ลอง อื้อฮือ
อืม